ไง
อ๋อ
กับเบาะหันหน้าชนกันแล้วก็ทำร้านอาหารแล้วติดไอ้นี่แรปสีเลย ทีนี้มันวุ่นวายเรื่องทำจอดทำอะไรต่ออะไรโอ้โหเอกสารเยอะ
โอ้
แต่เราก็ไม่ค่อยเป็นด้วยอะ
เอามาฟังเสียงกันทีนี้ แต่ตาไฟเนี่ยไม่ใช่ของ Hino นะ ปกติเขารถห้างเขาจะเอาของ Hino มาใส่ ไฟเลี้ยว มา ฟังเสียงกันครับพิมพ์คลิปนี้
เดี๋ยวรอลมมันทำงานแล้วมันจะฟิตฟิตเลยเนี่ยดูมันขึ้น
โอ้โห โอ้เกวัดรอบ เกน้ำมันขึ้น โอ้น้ำมันก็เกือบครึ่งถังแล้วนี่
เพิ่งเติมมา
โอ้ลมโอ้ลมเต็มเร็วจังเลย
ไม่รู้เลยว่า เดี๋ยวรอลมเต็มก่อน มันยังคนก่อน
ขี่ดีเลยแต่มันเป็นแหนบ พี่เบรกมือพี่นะ พี่ข้างล่างเลย เกียร์ก็6เกียร์ครับนะ JO ครับ200ในเล่มมัน212เทอร์โบอินเตอร์ หมายเลขเครื่องหมายเลขคัสซีตรงคัสซีหน้า10น่าจะ10นะครับ โอ้โหน้ำ อันนี้วาล์วน้ำยังไม่เปิดนะเนี่ยเครื่องยังไม่เคยแกะเลยนะครับตัวนี้ วาล์วน้ำมันยังไม่เปิดมันก็เลยทำให้ น้ำมันยังนิ่งอยู่ แต่น้ำเนี่ยเป็นสีขาวยังไม่ใช่สี เขียว สีเขียวสีส้ม โอ้โหเครื่องนิ่มดีเลย JO8 ครับ ห้างแท้ นั่นน่ะ ลองเล่นนะพี่ ปั๊มสายนะตัวนี้ นี่ปั๊มสาย เร่งนะวิวนะ โอ้โห เหยียบเนี่ยเพราะมันธรรมดาเลยพี่ เหยียบเนี่ยปูดเลยเนี่ย เดิมๆ นะฮะใครที่มาดูคลิปนี้ก็ผมอยู่กรุงเทพมหานครครับ เขตพระประแดง เขตติดกันละกับพระประแดงนะฮะแต่ไม่ได้อยู่พระประแดงหรอกอยู่ทุ่งครุ ว้า อะไรครับเนี่ย ถ้าคุณหาดีกว่านี้ก็เบิกศูนย์แล้วครับผม เครื่องไม่มีเยิ้มเลย สมที่มาไกลครับ วิทย์เดี๋ยวพี่8 โมงไปเนี่ย เดี๋ยวเขาด่าเอานะพวงมาลัยเบาวะ โอ้โหพวงมาลัย6 เกียร์ครับ รถห้างแท้ครับเป็น FG 1J ครับ ลมก็ขึ้นเร็วนะ เนี่ย แค่2 นาทีเนี่ยลมก็จะตัดแล้ว แต่บ่อนี่มันเริ่มจะขาดแล้วนะฮะ พาหมากเพื่อพาหมากดินี่ไงพาหมากตรงนี้ โอ้พาหมาก กระตุกนะครับกระตุก พาหมากชอบเบรก อู้ ชอบเบรกยังทำงาน นั่นตัดแล้วฉี่แล้ว นี่ชอบเบรก ชอบเบรกไฟฟ้าด้วย นี่ สุดยอดเลยครับรถห้างเลย ชอบเบรกก็มีเด้พามากกับพี่
เหยียบเบรกให้เหยียบเบรก
เออ <laughs> โอ้ใครอยู่บ่อไม่เป็นสปริงถ้าเป็นสปริงเนี่ยแหลม บ่อยังไม่ใช่สปริง ชอบเบรกก็ใส่ได้ ชอบเบรกพามากอยู่ทางพุ้นเบิร์ด เนี่ยตัดแล้วครับจามแล้ว ตัวดักน้ำ เป็นรถห้างนะครับ นี่บอก น้ำมันเครื่องไม่มีหยดไม่ยีเพียกเลย ดูพวงมาลัยดิ พวงมาลัยเป็นแบบไหน เนี่ยพามากไฟหน้าเลยพี่ โอ้โหติดจุดทุกดวงครับ ติดทุกดวงเลย โอ้ดวงนี้ไม่ติดในข้างล่าง โอ้ฝนเริ่มตกแล้วครับ นะระบบไฟระบบอะไรอยู่ตรงนี้หมดพวงมาลัยหมดนะครับ รถแค่10 กว่าปีเป็นรถโรงงานวิ่งไม่ค่อยเยอะโอ้โห ระบบไฟติดหมดนะครับ อินเตอร์เทอร์โบอินเตอร์ เติมน้ำอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องรองเลยครับรุ่นนี้ พวงมาลัย ต่อคัสซีข้างหน้ามานะครับยื่นมา โอ้ยางเยิงสวยมากเลย ตัวถังไม่สวย ดูน้ำมันถังน้ำมันครับ นะ นี่คัสซีดู คัสซีใหญ่เลยเจาะข้างหน้า อันนี้ล็อกไว้ เกเกอร์ยังใช้งานได้ปกติ เกียร์6เกียร์นะเป็นเกียร์ของมันละครับ เนี่ย ตอนนี้น่าจะจบครับไม่มีปัญหาหรอกหนึ่งก็ดูเขาข้างเล็กนะตัวนี้ โลโก้ hino น็อตเบอร์17ไม่มีแหนบช่วยนะครับตัวนี้เป็นแหนบ ตัวเดียวนะฮะ นี่ ล็อกไว้ สีก็ยังโอเคอยู่นะนี่ ป้ายทะเบียนออกไฟ เนี่ย ควันเนี่ยไม่มีเลย ยางอะไรยังดอกยางบึ้มๆเลย นะ สวยเดี๋ยวให้หัวหน้าสอนขับกลับไม่รู้ว่าจะหลงทางไหม ไปได้ไปได้พี่ คันนี้ นี่แบตเตอรี่เล็กๆเอง อันนี้เขามาใส่ใหม่เฉยๆนะปกติแบตเตอรี่มันจะใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ให้เขา เป็นกระดาษทรายที่เขาจะทำสีนะครับ เหยียบคันเร่งเลยพี่ โอ้โห
ยังบ่ได้บ่รับ
นี่ ตึกเดี๋ยวเขาว่าให้ ดับเลยพี่ดับสวิตช์วะ มีปอกแปกวะ ฮะ ดับสวิตช์เลยครับ มีปอกแป๊กด้วย มาเดี๋ยวรอเอกสารแล้วก็ ปล่อยหัวหน้าสอนขับกลับก่อน
ครับมันก็ข้างออกข้างเลย
ฮะ
ข้างออก
ดังออก
จับของ
มันพอ12มั้งนี่พี่9เบิ่งกันนะ
ว่าแล้วเนาะ
พออยู่วะ
ว้ามันคือบ่พอ
มันลอกตาดิมันตัวเตี้ยดิ
เตี้ยซื่อเด่น
บ่3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12เตี้ย มานะฮะพะเบีย เป็นรถบริษัทนะครับคันนี้ เอกสารชุดโอนครบใครจะไปต่อดัม ต่อหัวรงหัวลากก็เชิญครับ คันนี้สวยๆเลย JO8 ครับ JO8 มาเดี๋ยวถ้ามีอะไร ผิดปกติเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ FC ได้ชมกันครับแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเล่มแล้วก็ เดี๋ยวรอเล่มจริงนะฮะแล้วก็ค่อย go home กลับบ้านครับให้หัวหน้าสอนกลับบ้านเดี๋ยวให้น้องเขามาน้องเขาไปนานไหม ไกลไหม
ต้องมีสัก
ชั่วโมง
ชั่วโมงได้หนึ่ง
เล่ม เพราะว่าวันนี้บริษัทเขาปิดใช่ไหม
แต่เขาปีแต่ว่าเขาฝากไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไงแต่ไม่คิดว่าจะมาแต่เช้ามันก็เลย
อ๋อ มันก็ไม่ไอ้นั้นหรอกวะพูดถึงมันก็เอกสารมันถ้ามันมีถ้าเล่มมันภาษีมันไม่ขาดก็เดี๋ยวผมให้ชุดโอนแล้วก็เขียนใบอันนี้ให้ แล้วก็ให้บริษัทใครลงนามได้คนหนึ่งก็เดี๋ยวค่อย วันจันทร์ค่อยส่งมาให้ผม เล่มอะ
แต่ว่าเดี๋ยวมันไปมอไซค์ด้วยนะแป๊บเดียว
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวให้น้องคนนั้นใช่ไหมพาออก
ได้เดี๋ยวผมพาไปด้วยเขาขับรถตามไปอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าผม
เพราะว่ามันถ้าว่ามันใกล้ทางด่วนไม่มีปัญหาหรอก
มันใกล้ทางด่วนแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะรถปูนน่ะรถปูนมันรอดได้
รอดได้อันนี้รอดได้ครับ
รอดได้
รถปูนรอดได้ใช่ไหม
ครับอันนี้รอดได้
งั้นง่ายๆเลยเนี่ยออกนี่นะเจอไฟแดงอันที่หนึ่งนะ
ครับ
แล้วผ่านไฟแดงที่หนึ่งไม่เกิน50 เมตรเลี้ยวซ้ายเลย
ซอยเล็กไหม
ถนนใหญ่ก็รถปูนได้ก็ถนนเมนนี่เลยอ่ะ
อ๋อแมนเป็นสายเส้นนี้เลย
แต่ว่าผมเป็นห่วงเรื่องเดียวคือ ลอดใต้ทางด่วนอ่ะ
คาจูรูอ๋อ
ใต้มันจะมีใต้ทางด่วนตรงที่มาปั๊มปตทใช่ไหม
มาปั๊มปตทข้างในสายในใช่ไหมใช่ใช่
เออ โอ้ ผมเอารถที่โรงงานนั้นมาเติมน้ำมันเนี่ย
เจอ
ปตทเก่าๆอ่ะ
เออตรงปตทเนี่ยครับ
เออ
เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่า
ว่า
ใช่
มัน
หรือไม่ก็ไอเนี่ยอะไรนะเดี๋ยวนะ ผมเห็นรถ บรรทุกรถอะไรวะรถ คนงานกทมทรงอย่างนี้มันก็ยังผ่านได้นะ
อันนี้ใครขับมาครับ
นี่ผมก็ขับมาเอง
เหรอ
ครับ
แต่ไม่ได้มาเส้นนี้
ผมมาจากนี่ไงจากพระรามสองวิ่งสุขส้วัสดิ์มาแล้วมาเข้านี่
โอ ครับ
เดี๋ยวก็
ถ้ารถโม้ปูน
อ๋อหรือมีวิธีหนึ่งอันนี้ 100% เลย
อ่า
เดี๋ยวออกกิโล9เธอถนนสุขสวัสดิ์พี่เลี้ยวขวาขึ้นภูมิพล พอขึ้นภูมิพลมันจะไปตัดเอาถนนเส้นนั้นเลย ง่ายเดี๋ยวพาไป
<laughs>
ไอ้นี่ไม่ยากไม่ยากไม่ยากมันจะมีเลย
อันนี้ผ่านกรุงเทพไหมเนี่ยตัวนั้น
ไม่ต้องผ่านมันจะผ่านวงแหวนไอ้นี่ไงช้างสามเสียนน่ะ
ครับ
ไปลง
โอ้สามเสียงเราผ่านมาอยู่
เอ็กเมกกับบางนาแล้วก็ยิงยาวไปเลย ทับช้างเลย
อ๋อ
อ๋อในหูป่ะเนี่ย
ยาวเลย
<laughs>
ยังไงก็ได้ขอให้ขึ้นทางด่วนตรงนี้
ใช่ขึ้นทางด่วนตรงนี้แหละ
ถ้าส่งแค่ขึ้นทางด่วนนะผม
ไม่ใช่ มันไม่ใช่อะไรถ้ารถเล็กนี่มันหลงนี่มันไม่มัน
ได้หมด
อ๋อ
สบายแต่อันนี้ถ้าหลงเนี่ยโอ้โหคาจูรูเลยนะนี่
ใช่ พี่มันผ่านได้คือตรงนี้มันมีทางด่วนสองเส้นเลย
อืม
ทางด่วนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าจะไปผ่านช้างสามเสียนน่ะสมุทรปราการน่ะ ยิงยาวไปนู่นน่ะไปบางปะอินนู่นก็ได้
อืม
กลับขึ้นทางด่วนน่ะเสียบนทางด่วนเนี่ย
ครับ
แล้วก็ไป เขาเรียกอะไรนะ ไปแจ้งวัฒนะ
อืม
แจ้งวัฒนะวิ่งตรงไปบางปะอิน
โอ้ไปเส้นโน้นอ่ะ
มันมีสองเส้นเลยแล้วพอลงบางปะอินปั๊บเลี้ยวขวาปุ๊บก็เจอถนนเส้นสายเนี่ยเอเชีย
ผมมาเส้นนี้แหละถ้ารถปูน10 ล้อไอ้10 ล้อใช่ไหมครับ
10 ล้อมันก็ผ่านนะ
เออถ้าผ่านได้ผมผ่านได้
อันนี้
<laughs>